นะ
ว่าว่าใส่ที่แกงแช่เนาะนะเนาะ
สิพามาเบิ่งวิธีการทำ ยางแผ่นรมควัน
น้ำย่างลงปั๊บก็จะติดดอดเนาะ เฮ้ย
ในปากแห้งตีนะอายเขา
จะได้มันเป็นตอนดีๆเนาะคนโตคนโลกพี่น้องเอ้ยย่างควายยาก
คุณเทียน เพราะว่า เจียวไก่ไข่เครื่องนี้ไปบอกว่า บอกว่า บอกว่าได้มาแล้วสิลง
อยากคนคิดเนาะ
มันก็ลงไปหมด บอกว่า
คนปล่อยยางเขาก็จอดบูธเนาะจอดบูธชลบุรี ตัวตึงเฮ้ยเป็นไงถามหาอยู่แล้วจอด เป็นไงไปรอมถามหาจะอยู่ได้
จัดการมันเออจัดการมัน
เออ
เจ้าสิสร้างมาอะไรอยู่
เออเดี๋ยวของไปไหนแล้ว
แต่หาจะสร้างงูสร้างมาเป็นล้านจะเกิดมามันจะเป็นหาขึ้นกับมา ไปหาสัตว์มันก็หามา เนาะหากบ่หากสัตว์ได้เนาะ สร้างได้ไรได้นั่นนั่นเด้อเจ้า